จะกระโดดอะไร
กระโดดหลบ
อ๋อ
โอ๊ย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 นั่นไง
อะไรพี่
พี่เกต
ล่ะตาย
เฮ้ยอยู่ด้านอยู่ฝั่งพี่เกตพี่
พี่อยู่ไหน
พี่เกตอยู่นู่น
อยู่กับพี่พี่ว่าแล้ว
โอ้โหเขาพร้อมมากโอ้โห
โอ้โหเขาของเพชร ใครจะไปสู้ได้โอ้ย
ใครจะไปสู้นายได้
เออ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เอ้ย Minecraft Hypixel นั่นเอง อยู่กับปาล์มแล้วก็อยู่กับขิมนั่นเองนะคะ อยู่ในด่าน The Wall ใน map Love Land
เย
เย่
้
อุ๊ย
ตกใจมากเลยอยู่ดีเข้า wall <laughs> โอเคค่ะ อันนี้เนี่ยคือเขาให้แบ่งเป็นสีสีเนาะแล้วก็ให้ไปสู้กัน ใช่ไหม ขนแกะ
ใช่ครับ ตามเวลา เนี่ยเขาให้เวลา10 นาทีพอครบปุ๊บกำแพงจะเปิด
กำแพงเปิดแล้วก็ฆ่ากันเอง
ใช่
<laughs> แล้วพี่ก็ตาย
ไม่ใช่แล้ว
โดนปาล์มฆ่า
no
เฮ้ยพี่ว่าตอนนี้เราขุดดินไปอยู่ใต้ดินดีกว่า เฮ้ยตามพี่มาตามพี่มา
พี่เราต้องมีไม้ก่อนพี่ผมขอขุดไม้
ขอบคุณมากเลยนะ
อ๋อโอเคโอเค
สิ่งที่จำเป็นคือเราต้องมีไม้และก็อาหารนะพี่
อ๋อ พี่มีไอ้นี่ละ มีขนแกะ เพียบเลย
ไม่นอนไม่นอน
เดี๋ยวพี่มีขนแกะเพียบเลย ชุบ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 
ยืมตัดไม้ไปนะเดี๋ยวเอาอาหารแป๊บ
โอเค
ได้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 
อยู่ไหนกันนะพี่ไม่เห็นใครเลย ทุกคนอยู่ไหน
ผมอยู่ข้างๆบ้านนะ ข้างๆบ้านพี่เดินออกมาข้าง
อยู่ข้างๆบ้านนะพี่
อ๋อ นี่ไงขิม
ๆพี่ไม่มีอาหารเลยอ่ะ
หาดีๆหาดีๆอาจจะมีอาหารก็ได้ โอ้โห
โอ้ทาน
โอ้พี่เจอทาน
นั่นทานนี่นะพี่เกดได้ทาน
นะคะ
ตื่นเต้นมาก
ว้าว
พี่ตื่นเต้นมากเลย พี่ได้ทาน พี่เป็นคนไม่เอาถ่านนะตอนแรกอะแต่ว่าตอน
แต่พี่เอา
<laughs>
นี้พี่ต้องเอาแล้วล่ะ
ตอนนี้ต้องใช้แล้วล่ะพี่
ต้องใช้แล้วล่ะ
พี่ไม่มีอาหารเลยหรือว่าเราไม่มีทางหิว
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะยังไม่หิวเลยนะ
ไม่ ยังไม่หิวเหมือนกันนะ
เราไปไหนกันแล้ว
ทุกคนพี่มืด
อ๋อลงไปตรงนี้
โอ้ยพี่ลงไปข้างล่างขนาดนั้นพี่ขุดดิ่งลงไปอย่างนั้นได้ยังไง
ผมเปิดไฟ
อ้าวเราไม่ได้อะ
งั้นเราก็ขุดดิ่งไปด้วย
เดี๋ยวมันจะขึ้นยากนะพี่หนา
พี่มีถ่านไหมพี่
มีครับ
นี่ไงเราครับทอชได้เลย
โอเคครับเอาไม้มาครับ
ทัช
อ๋อพี่มีไม้แล้วครับ
ได้ครับ ให้แค่ ให้32
โอเค แล้วเราก็ เอาไม้มาวางกับถ่าน เอียได้แล้ว สว่างแล้ว
เดี๋ยวพี่ยังไม่วาง
เอ้า
อ๋อ
วางสิพี่
เมื่อกี้วางแล้วปาล์ม ขุดของพี่ทิ้งไปเออ
ใช่เหรอ ผมไม่เห็น
พี่ว่าเราต้องลงไปทางใต้อีกอู้พี่เจอทอง
เดี๋ยวคุณไม่ได้พี่
ว้า ยังขุดไม่ได้พี่แต่ยังเรายังไม่เจอเหล็กเลยพี่
อืม
อู้ทองทองเจอทองเจอเหล็กแล้ว
อุ้ยเลข โอ้เสร็จแล้วอุ้ย พี่
อะไรเหรอ
บดอนเลวีระบาย
<laughs>
เฮ้ย
หนูจะพูดอะไร
เลวีครับ
เอาใหม่
อามาดอนไมเอ๊ะ
อาบาดอนมา
อะไรวะ
อุ้ยพี่มีกล่อง
มันเป็นเหวในเหมืองอะพี่
เหรอไหนอะ
ใช่
ไม่ใช่ มันไม่ใช่อ่ะมันถูกกบอ่ะพี่
ไหนอะ อ้าว
ผมเจอกล่องด้วยล่ะผมดูไหมผมได้อะไร
ไหนไหนอยากเห็นกล้อง
พี่ผมได้หมวก
หมวกอะไรหมวกอะไร
หมวกหนัง
โอ้โห
ผมให้พี่เลย
พี่พูดเลยว่าพี่ไม่เอา
แต่ผมได้หนังด้วยนะพี่เราได้ดูกันแล้วแหละ
ดูหนังกันแล้ว
โอ้ยล่วง
นี่คือมุกของ Override TH
ล่วง
หนูไม่ใช่
พี่ไม่คิดจะทำเป็นทางขึ้นหน่อยเหรอ
โอ้ยขิมอย่าผลัก โอ้ยขิมอย่าผลัก
ยังไม่ได้พักอะไรเลย
พี่รู้ว่ามันกระเด็นน่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยพี่เอ้ย
โอ้ยหนังมันขึ้นไม่ได้อ่ะเอ้า เนี่ย
ติดหัว
ไม่เนี่ยมันโดนวาร์ปลงอ่ะ
อ่างั้นน้องลองบ้างถอย
พี่คิมลองดู ขึ้นได้ไหมพี่เกณฑ์
ขึ้นไงอะ
เนี่ยพี่ขึ้นบล็อกเนี้ย
ทำเป็นทางขึ้นสิพี่
ขึ้นบล็อกไหน
เนี่ยกระโดดอีกชั้นหนึ่งอะพี่
ก็นี่ไง
ฮะ
เนี่ย
ทำไมตรงนี้มันเอ้าทำไมตรงนี้เดินทะลุกันได้อ่ะ
เอ้า
พี่เอาไอ้นี่ไว้ถัง ตักลาวาไว้เก็บไว้ในตัวดีกว่า เอาตักไม่ได้อ่ะ
เขาไม่อนุญาตให้ตักนะพี่
ทำไมตักไม่ได้อ่ะ
เขาไม่น่าจะอนุญาตเรานะ
ไม่น่าจะให้ตักอะพี่
โถย
ทำไมเหล็กมันเยอะมากขนาด
เฮ้ยพี่เหลือสองสี่แล้วอ่ะ
อุ้ยเหลือเรากับสีแดงพี่
วาย วาย
เราต้องรีบคราฟของแล้วล่ะ
หนูต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลานะครับทุกคน
ครับผม
พ่อจะมาเมื่อไหร่ได้
มามามา
ได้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 เลยนะเป็นแต่ตัวเตย
ขิมจะเปิดกล่องคราฟขออนุญาตหรือยัง
กล่องครับมันต้องอนุญาตด้วยเหรอ
ใช่ งก
โอ้ โหแค่นี้
พี่สีแดงอยู่ห่างจากเรา100บล็อก
โหใกล้แล้วดิ
มันอยู่บนหัวเรานี่แหละ
เขาอยู่บนหัวเราแน่เลย
ใช่พี่เพราะว่าเราอยู่ใต้ดินอุ้ยพี่มีชื่อข้างบนไม่ใช่ ตาฝาด
แล้วไอ้
อันนี้เอาไว้ enchant
โอ้
ชาร์จเหรอ
วางเลย
วางเลยนะ
ใช่จะ enchant
เอนชาร์จของได้
เฮ้ยพี่เห็นชื่ออยู่ฝั่งนู้นว่ะ ชื่ออยู่ใกล้ๆอ่ะ
เฮ้ย enchant ได้เรื่อยๆเลย
ทุกคนพี่เห็นชื่ออยู่ใกล้ๆ
ระวังนะพี่
ชิบหายแล้ว
จริงๆนั่นคือขิมกับปาล์ม
เอ้า
พี่ผมจะกระโดด
กระโดดอะไร
จะกระโดดอะไร
กระโดดหลบ
อ๋อ
โอ๊ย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 นั่นไง
อะไรพี่
พี่เกต
ล่ะตาย
เฮ้ยอยู่ด้านอยู่ฝั่งพี่เกตพี่
พี่อยู่ไหน
อยู่กับพี่พี่ว่าแล้ว
เกตอยู่นู่น อยู่กับ โอ้โหเขาพร้อมมากโอ้โห
โอ้โหเขาของเพชร ใครจะไปสู้ได้โอ้ย
ใครจะไปสู้นายได้
เออ
เอ้ย
คิมคิมคิมเออ
โอ้ไม่
ใครจะไปสู้นายได้แล้วนั่น
เรายังไม่เจอเพชร
เหลือปาล์มใช่ไหมเหลือปาล์มใช่ปะ
ผมตายแล้วพี่
เหลือสีเหลืองอ๋อ
เอ้าแล้วทำไมสีเหลืองเลย เหลือคนนึงอะ
อ๋อมันขึ้น red win แล้วพี่
อ๋อหุยเขาเก่งมากเราหาเพชรไม่เจอกันเลยอะทุกคน
เขาหาเพชรเจอกันน่ะ อะไรล่ะนั่น
<sighs> เป็นไปได้อย่างไรกันล่ะเน
โอ้โห
ี่ย
ต่างละ
โอเค
โอ้
โอเค
พี่ต่อไปเราเป็นป่าเราต้องมีอาหารแน่ๆ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
อืม อื
เอาเราเหลือ3 คนอีกแล้วเหรอเนี่ย
ม
ทีมละ3คนไง อ๋อนี่ไงมันมีปลูกต้นไม้ใบหญ้า
แต่มาสูงสุด24คนเนาะ
เอ๊ะ
วาย
เอามาทำไมเนี่ยเอาไปก่อนแล้วกันอะ
สูงสุด 24 คน
โอเค โอเค
ทุกคนอยู่ไหนอ่ะ
โอเค
อ๋อพี่เกดอยู่ข้างล่าง
ข้างล่างเลยเราอยู่ข้างบน
นี่ไงพี่ พี่อยู่ข้างล่าง
ข้างล่างไหน ข้างล่างตรงไหน
อะไรของหนูเนี่ย
ตุดไม้ดิตุดนี่ต้นไม้ขุดขุดขุด
โอ้ ย
ทุกคน
ฮะ
ทุกคนอยู่ไหน
ของพี่อยู่ข้างล่างนี่อยู่ตรงพี่พี่อยู่นี่มานี่
พี่อยู่ที่พี่อยู่นี่คือตรงไหน
พี่อยู่นี่ทุกคนมานี่พี่อยู่นี่
พี่อยู่นี่
พี่เกดอยู่นี่พี่เกดอยู่นี่พี่เกดอยู่นี่พี่เกดอยู่ด้าน
พี่อยู่นี่
ผมเห็นแล้ว
ล่างพี่ปา
ปาล์มอยู่นี่พี่อยู่นี่
ผมเห็นแล้วพี่นะ
เออมานี่มานี่มานี่ตามพี่มาทางนี้ทางนี้มาทางนี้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 นี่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 ดึงตื้อดึงดึงตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง
อุ้ยมีกล่อง
เร็วเร็วเร็วลงมา เอ้าทำไมอ่ะ
มาเหรอพี่
โอเคตอนแรกพี่วางไม่ได้พี่ไม่เข้าใจ โอเคพี่วางได้ละพี่เข้าใจละ ลุกขึ้นมาได้บ้าง
โอ้โห ลาวา เต็มไปหมดเลย
โอเค
ตอนแรกผมก็จะพูดว่าทำไมเหมือนกันตอนแรกผมก็วางไม่ได้ พี่วางเตาเผาใช่ไหม
ใช่
อุ้ยผมมาสุดกำแพงแล้วอ่ะ
ฮะ
มันเป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วอ่ะแต่ผมไปไม่ได้มันเบสล็อกมันกันไว้
ใช่ พี่ยังไม่สุด
ขุดทางมั่วมากเลย
พี่ก็สุดแล้วเหมือนกันอะเวทล็อกแล้วเหมือนกัน
อุ้ยเขาฆ่ากันแล้ว
หรือ เขาฆ่ากันแล้ว
ใช่ แย่แล้ว
ทีมน้ำเงินเขาฆ่า
น่าจะโหดอ่ะพี่คนนั้นน่ะเขามีแอปเปิลทองด้วยอ่ะ
พี่ก็มีอ้ายพี่เลือกเราอะ
เอ้ยหรือว่ามันไม่ได้อยู่นะแต่มันก็มีเสียงติ้งติ้งอยู่นะจะได้นิดนึง
มันได้น่าจะได้เลเวลน้อย
เนี่ยพี่จะเอาอันเนี้ยมาทำยังไง
อะไรเหรอพี่
เพื่อให้เป็นแอปเปิลทอง
ก็ต้องหาทองมา8 ก้อนนะพี่
8 ก้อน
หนูมีอยู่2ก้อน
หาก่อนจ้ะ
ผมไม่มีสักก้อน
อ๋ออุ๊ยโอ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 ๊ย
โอ้ย
ไอพี่
พี่ตายอีกแล้ว
อ๋อพี่เกต
โอ้มันเจอพี่
ทำไมพี่ตายอีกแล้ว
ทำไมต้องเจอพี่ก่อนตลอดเลย
ทำไมพี่เกตตายอีกแล้วทำไมพี่เกตต้องคนแรก
อุ้ยมัน enchant พี่
คิม
ไม่เป็นไรพี่เราต้องช่วยกันลุม
ยิบ
คิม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 เออ
ว้าย ว้าย โอ้โหเลือดขนาดนั้น โอ้ my god ตายอีกแล้วค่ะทุกคน
โคตรเทพเลยทุกคน โอเค
เขาแรง MVP บวก
ตาย
ที่เขาแรง MVP บวกหนึ่งอ่ะ
เลย
วันนี้เขาแรง MVP บวกที่ฆ่าเรา
เขาเทพเกินไป
เขาฆ่าทั้งทีมอะพี่ทุกทีมเลยอ่ะ
เออเจ๋งว่ะเขาเติมหรือเปล่า
น่าจะฮะ
อืมน่าจะเติมได้นะพี่ในเนี่ย
เออน่าจะเติมได้เนอะเกมนี้นะโอเคค่ะยังไงวันนี้นะคะพวกเราทั้ง3คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายบ๊าย
บ๊ายบายครับ
บายครับ
บายบ๊าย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 บายบุยบุยจุ๊บจุ๊บ
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ Progress89 มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย